ที่บริเวณฝายห้วยระเวหมู่ที่สอง ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี และนำหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันประกอบพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานประมงจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลระเว จัดงานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล โครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำครั้งนี้ได้ปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติจำนวน ห้าแสน ตัว ซึ่งนอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลแล้ว ยังเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เมื่อสัตว์น้ำเหล่านั้นเติบโต ก็จะเป็นอาหารให้กับประชาชนได้บริโภค สร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับประชาชนในอนาคตต่อไป ฝายห้วยระเวตั้งอยู่บ้านระเวใต้หมู่ที่สอง ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สันฝายสูง สาม เมตร ยาว สามสิบ เมตร จำนวนบานระบายน้ำ จำนวน สี่ บาน กักเก็บน้ำได้ แปดหมื่นสามพัน ลูกบาศก์เมตร เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรฤดูฝนประมาณ แปดร้อย ไร่ และฤดูแล้งประมาณ สามสิบห้า ไร่ และเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรบ้านระเวใต้ หมู่ที่สอง และหมู่ที่สิบเอ็ด บ้านระเวใหม่